สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ผู้ติดตาม สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับวันนิสามิวสิกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาพี่ๆมาดูมาชมนะคะ Power Amp ค่ะพี่ๆเป็น Power แบบหม้อแปลงนะคะ เป็น Power Amp 4 Channel ค่ะพี่ๆวันนี้นะคะเราจะพามาดู Power Amp รุ่นนี้นะคะ เป็นของ TADA ค่ะรุ่น Pro 8.4 นะคะ เป็น Power Amp 4 Channel รุ่น Pro 8.4 ค่ะ ของแบรนด์ TADA ค่ะพี่ๆ มีหลายท่านถามมานะคะว่ามี Power ของ TADA หรือเปล่านะคะ วันนี้นำมาให้ดูให้ชมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคของเขานะคะ แล้วก็หน้าตาของเขาแบบชัดๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปฟังสเปคเขาคร่าวๆนะคะ และเราก็จะลอง test เสียงให้ฟังด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาชัดๆนะคะพี่ๆของ Power Amp 4 Channel รุ่น Pro 8.4 นะคะ Power Amp รุ่นนี้นะคะเป็น Power Amp หม้อแปลง CLASS D นะคะ ขนาดความสูงอยู่ที่ 2U นะคะ ลึก 17 นิ้วนะคะพี่ๆ นี่เลยนะคะหน้าตาของเขานะคะ วันนี้นะคะเราแกะออกจากกล่องแล้วเรียบร้อยนะคะ เอามาตั้งไว้บนโต๊ะแล้วนะคะ ซึ่งกล่องที่เขาใส่มาก็จะเป็นกล่องกระดาษอย่างหนาเลยนะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะสำหรับกำลังวัตต์ของเขานะคะ Power Amp รุ่นนี้นะคะกำลังวัตต์นะคะ 850 วัตต์ที่ 8 โอห์มต่อ 1 Channel นะคะ และ 1,450 วัตต์ที่ 4 โอห์มต่อ 1 Channel นะคะสำหรับ 4 โอห์มนะคะ ส่วน Bridge นะคะอยู่ที่ 1,700 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะคะ มี Input แบบ Analog 4 Input นะคะ Power Amp รุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับงานคาราโอเกะงานกลางแจ้งนะคะ วงหมอลำวงดนตรีนะคะ จะเอาไปจัดชุด 4x4 ก็สามารถทำได้นะคะ รุ่นนี้ก็ฝากพี่ๆของเราไว้ด้วยนะคะ เป็น Power Amp 4 Channel Class D นะคะ จากค่าย TADA ค่ะ รุ่น Pro 8.4 นะคะ หน้าตาด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือด้านข้างของเขานะคะ นี่คือด้านข้างนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ของ Power Amp 4 Channel นะคะ รุ่น Pro 8.4 ค่ะพี่ๆเป็น Power Amp หม้อแปลงนะคะพี่ๆค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ ถ้ายกก็แนะนำให้ยก2คนนะคะ ถ้ายกคนเดียวนะคะ อาจจะไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามันหนัก เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะมาเทสเครื่องนะคะ ลองเปิดเสียงให้พี่ๆฟังกัน โอเคค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาด้านหลังของเขานะคะ เป็น Power Amp รุ่น TADA นะคะ รุ่น Pro 8.4 นะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ช่อง Input นะคะจะมี 4 ช่องนะคะ 1 2 3 และ 4 นะคะ ส่วนช่อง Output นะคะก็จะมี 4 เหมือนกันนะคะ 1 2 3 และ 4 นะคะ ส่วนหมวดปรับสเตอร์และ parallel นะคะ ให้ปรับตรงนี้นะคะพี่ๆ ถ้าปรับลงนะคะ เป็นโหมดสเตอร์นะคะ จะแยกอิสระนะคะ ทั้ง 4 ช่องเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นช่องระบายอากาศให้เครื่องนะคะ ตรงนี้ และอันนี้ก็คือสายไฟที่เขาให้มานะคะ เส้นใหญ่มากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ โอเคค่ะ มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันแบบคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test เสียงให้ฟังกันนะคะสำหรับ Power รุ่นนี้นะคะ TADA นะคะ 4 Channel รุ่น Pro 8.4 นะคะ เปิดเครื่องตรงนี้นะคะพี่ๆ นี่นะคะ นี่นะคะ เปิดเครื่องขึ้นมานะคะ ไฟก็จะโชว์แบบนี้นะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไฟจะเป็นแนวตั้งนะคะ ตอนนี้เราต่อลำโพงไว้ที่ Channel ที่ 1 นะคะพี่ๆ
ก็อยากไปหาละเนาะก็อยากไปกอดละเนาะ โอ้บอกคนอยู่ไกลมันเหงา บอกลาไปไส เปิดมือถือบังคับในห้องเศร้า ติดตามสถานการณ์อยากขึ้นเมื่อบ้านอยากไปกอดแม่คำคิงให้แน่อิบอลายาดแต่ทางการเพิ่นให้กักโต บ่ให้เดินทาง โควิดกะยานคนอยู่บ้านกะอยากเมื่อพอ เงินกะชอ เงินบ่เดินขาดเกินสุยา บ่ได้ติดเชื้อบ่ได้เป็นไข้แต่ใจมันอุกอัง ถ้าอีกจักว่า ใจสองเฮาจังค่อยเว้า กัน
โอเคค่ะพี่น้ำเสียงก็จะประมาณนี้นะคะ Power รุ่นนี้นะคะ สามารถเอาไปขับชุด 4x4 ได้แบบสบายๆเลยนะคะ เพราะว่ากำลังวัตต์เขาค่อนข้างสูงอยู่นะคะ ก็ฝากพี่ๆของเราไว้ด้วยนะคะ Power Amp 4 Channel รุ่นนี้นะคะ สุดยอดมากค่ะ โอเคค่ะพี่ๆฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหา Power Amp 4 Channel นะคะ ขนาด 2U ลึก 17 นิ้วนะคะ เป็น Power Amp Class D หม้อแปลงค่ะพี่ๆกำลังวัตต์อยู่ที่ 1450 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะคะ เอาไปจัดชุด 4x4 ได้สบายๆเลยนะคะ เป็น Power Amp รุ่นนี้นะคะของ TADA นะคะ รุ่น Pro 8.4 นะคะ พี่ๆ ใครที่ มองหา Power Amp อยู่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 14,900 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ID Line 0870123898 นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือ Facebook นะคะ ชื่อ Facebook วันนิสามิวสิคนะคะ สุดท้ายนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รอดูรอชมว่าเราจะเอาสินค้าตัวไหนมารีวิวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ